สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งเซียนครับพี่น้องเนาะเพิ่นส่งแนวทางตัวเลขมาให้เก่ามาเชียร์เบิงว่าสูตรนี้เดินดี ไม่หลุดครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะ พ่อเซียนหนองคายได้อครับผมครับเนี่ยครับผม เป็นเลขในตารางได้อครับพี่น้องครับผม ห้าตัวในตาราง นี่เป็นเขียนส่งมาให้ครับผมงวดว่างหัน หนึ่งสองสี่ห้าหก สูตรใหม่เด้อครับผมสูตรใหม่ ครับยังบ่ทันได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์บ่ทันได้ลงนะครับผมนี่แต่ว่าพอเซียนหนองคายว่า สูตรนี้งวดว่างหันได้แบบนี้ครับผม เอาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกสิบแปดเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่า งวดนี้สิเป็นยังไงครับผม สิเป็นที่ยังทิศทางว่าหันบ่อันนี้เพิ่นเขียนส่งมาให้ได้อครับผมว่าสูตรนี้เดินดีครับผมแต่ว่างวดบางหันเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงครับผม เอาลองไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะกับพอเซียนหนองคายก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอ เซียนหนองคายเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเซียนหนองคายเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเลยครับ พอเซียนหนองคายครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับครับครับ
โอ้ เที่ยวจะติดต่อกันได้เนาะเวลากับบ่ตรงกันครับผม เมื่อนั้นก็ไปวัดก็ยาก
โอ้ย
ครับ
ยากครั้งนี้ก็ยากปานนี้
<laughs> เมื่อวานกับมาคำ อัน
มันหาโอกาสยาก
อันนี้ยบอันมองเฮ็ดงานบ่เนี่ย
คือเก่าบ่มีบ่บ่ได้ว่างจักเทื่อ
โอ้กินนอนในโรงงานแล้ว
อืมย่างเข้าป่าเด้เนี่ยนี่
บ่ เบิ่งกล้องนั่นล่ะ อัน
โอ้ยอ้อมจิตทางอยู่
<laughs>
มันมันรถเข้ามันเสียงดังผู้นั้นถามผู้นี้ถามมันบ่มีจังหวะสิเว้า
ครับ เอ็น
อ๋อเอา
ที่ที่ส่งมานี่ เป็นสูตรใหม่ป่ะครับนี่
โอ้ยสูตรเก่าล่ะลืมทิ่มไว้เข้ามาเสียบ่อยากพลาด้
โอ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดไปหลายงวดไปนี่
เอ้าหลายงวดบ่ทันน่ะแต่เป็นเสี้ยนหนองคายที่แรกพุ่นแหม
โอ้ถิ่มแล้วก็มาเอามาสูตรใหม่มาเรื่อยๆ ถิ่มสูตรเก่า
มาเรื่อยๆบัดนี้ โง่ไปเบิ่งว่ามันคือหลุดคักแท้โง่ไปเบิ่งของเก่ากันน่าว่าซั่นเอ้า
คนคิงลูกเลยจี
เออ
โอ้เนาะ ถ้าได้แบบที่บ้าน ว่าหันเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งว่านี่ สูตรนี้เพิ่นเฮ็ดได้จังซี่ครับผมหาตัวนี่เป็นตารางแบบนี้ ครับ หนึ่งสี่หาเลยครับ งวดนี้สิ
มันเป็นเลขทิพย์มันมันเป็นเลขทิพย์
เลขทิปบ่
เออเป็นเลขทิศไอ้คือสี่ทิศกับว่ากับว่าได้
โอ้เลขเลขเลขทิศมันเลขทิป
เลขทิศบ่เป็นเลขทิพย์
<laughs> เลขทิศเลขสี่ทิศบ่คือยังเลยเป็นทิศซ้ายทิศขวาครับ
แม่นแม่น แม่นแม่น
โอ้วันเลขทิศ
เฮ็ดเป็นสี่ทิศก็ได้เฮ็ดขีดขีดเป็นกากบาทที่ซื่อก็ได
ครั้บ
ง่ายๆ
เหนือออกตกใต้ครับผม
เบิ่งเบิ่งแน่คันมันจับคือบางอย่างเนี่ยบ่เกินสามหางเนาะก็มาเชื่อเนาะ
แมนแมน
เฮ็ดจังได๋ก็ถือ
มันสิมาคือเก่าบ่ซะล่ะครับงวดนี้
ก็จังว่าอยู่
เอา
แต่ว่าก็
ยังขี้ได้ก็
ก็คืออยู่เด้อมัน
ครับผมเห็นจัก
มันไปส้นสูตรอันเก่าอยู่ไง
โอ้
ส้นสูตรที่เคยให้นั่นล่ะ
ครับ
ส้นอยู่สองตัวอยู่
ส่วนสองตัวอยู่
ว่าคันคันมันมากคือจังว่านี่เนาะโอ้ยบ่ได้เปลืองยากแล้ว
ครับ
ก็ต้องลองไปสัญจรซ้ำแหม
ลองมังกร
ลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อนหามันมาอีกก็สบายแล้วบัดนี้
เอา แม่นสบายแล้ว
เอาเอามาใส่อีกขึ้นมาใส่อีกทิมไว้บ่มันบ่มันสามสี่ปีว่าทิมไว้
โอ้แม่นอยู่มันกระโดดแล้วเนาะ
ว่าแต่พุ่นแล้วแต่มันออกแปดแปดหนึ่งพุ่นแล้วแต่ยังหนึ่งหนึ่งแปดพุ่นแล้ว
ครับ โอ้ลมหนาวเลยบัดนี้
หนาวเลยที่ศพห้าวบ่แล้วนี่
ครับ ปากแตกดิ
เอามันเขาเรื่องเขาล่างเอามันสิแม่นบ่แม่นกะ
ติด
สุดแท้แล้วแต่ดวง
ติด ครับผมตีตารางแล้วเด้อครับผมบัดนี้
ครับพอตีตะล่างกะกากบาทเอาลวด
ครับ
ระวังก็สิมีตัวกลางคือคือเก่าแล้วว่าเนาะเอาตีคือเอาจังซี่ก็ได้
แม่นเป็นสอง
เอาแถวเอาตัวตัวข้างบนก็ ตัวข้างบนจะเป็นสองเด้อตัวข้างบนบนหัวน่ะ
ครับสอง
เออบัดนี้มา มาทั้งซ้ายทั้งหัวทั้งนี้ทั้งบวกนี่ก็เป็นสองด้วยกัน
ทั้งซ้ายเนาะสองคือกัน
แม่นซ้าย สอง มาตรงกลางวันนี้ตรงกลางเป็นหก
ตรงกลางเป็นหก
ไอ้ ทางขวาบัดนี้ก็เป็นห้า
ขวาเป็นห้า
เออมันจะเป็นสองหกห้านะ
ครับสองหกห้า
บัดนี้บัดนี้ตรงข้ามสองข้างบนครับบัดนี้ตัวข้างล่างบัดนี้เป็นสี่
สี่
เครื่องหมายบวก
ครับ ก็แสดงว่าสองมันซ้ำกัน
แม่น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 อันนี้คือบ่บัดนี้เลี้ยวเบิ่งแล้ว
ก็คืออยู่ดิคืออยู่
เอาสิจับให้บ่ให้หลายหางดอกแขนแขนรถพี่น้องคือกระถือต้นละ
ครับ แม่นเป็นคือเก่า
เอาจับ จับไปกะ สองหกห้าเท่านั้นตัวง่ายๆเลย
มองข้องเก่ามัน
แม่นสองหกห้าซะก่อน
ครับผม สองหกห้าเขียนแล้วครับ
เขียนไป อ่าสองหกสี่
สองหกสี่
อ่าตัดสองตัวให้สักสองหางกับพ่อ
ครับ
หกห้าหกสี่เท่านั้นตัว
หกห้าหกสี่
เออนำก็ไปหกสี่หลายๆเลยมีหน้าขายหน้า
แต่ว่ามีเนี่ย
บ่มียืมกับเจ้าก่อน
<laughs> โอ้ย ยังได้ก็ได้ขึ้นนั่นวะ
งานยืมกับเจ้าก็ยืมพ้นข้างบ้านน่ะซื้อรถงวดนี่
หกสี่นี่บ่
งาน
ครับ หกสี่ บ่มีก็เส้นไว้ก่อนเอา
เจ็บเจ็บ เออเล่นไหนก่อน
หกสี่ สร้างก๋วยเตี๋ยวถาเลยเนาะ
โอ้ยซื้อจนว่าบ่มีสิขายแล้วเบิ่งมันส้นกันมันสิ สิเป็นจังไดงวดนี่ถ้าเบิ่ง
ครับ อย่าลืม
สูตรสูตรนั้นก็ส้นหก
อย่าลืมกลับ
สูตรนั้นก็ส้นหกปีนล่ะ
ครับกลับเลขน้ำได้ครับผมนี่
ครับ
เขียนมาปีนมาเป็นหกสี่สองสิครับผม
ถ้าเพิ่นถามถ้าเพิ่นถามว่าบ่มีเลขวิ่งให้บ่วิ่งหกเด้อพี่น้องตัวเดียวเลย
วิ่งหก แต่ว่าสองนี่ส้นเด้วิ่งหก
เออเพราะว่า เพราะว่าอยู่กลางเด้
โอ้
บางอย่างอยู่ซีซีอยู่กลางมันบอกกับวิ่งซี
แม่น อันนี้วิ่งหก
ครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง
หกหมุนเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม เอาลองเบิ่ง ถือว่าเป็นสูตรที่เพิ่น ไปลือครับผม ลือของเก่ามาสูตรเก่าที่เคยใส่มาครับผม เดินดีมาก ถิ่มบ่ได้นะของเก่าเนาะครับ
ครับครับ บอกพี่น้องเพิ่นน่ะก็หามันบ่นมันลางเนาะก็กันไว้นับแน่
ครับผม
หามไปลาง
เขาก็ว่าเป็นเลขสี่ตัวเลยครับผมนี่สองหกห้าสี่นี่ สองเบิ้ลสองซ้ำครับ
นะ ครับ ครับแล้วก็ได้ซ้ำนั่นแหละ
แม่นก็จะได้ทำหมุนหมดใส่หกคู่ครับผม ถ้าเลขบ่ออกเบิ้ลได้ครับพี่น้องถ้าบ่ออกเบิ้ล จะได้หกคู่ หกสองหกห้า นี่แหละครับผมวิ่นอยู่ในนี่แหละหกสี่ ห้าสี่ตัวเก่าครับ
แต่ว่าแต่ว่าคันมันออกสองสองบ่ได้เด้อพี่น้อง
<laughs> ออกสองสองนี่โอ้เนาะ
สัญจรเด้อสัญจรเด้อ
ครับ
บ่รู้คือกันละเดี๋ยวมันสิออกตัวใดแต่ว่ามักหกสี่ละ
เนาะครับผม ตอนนี้หกสี่นี่ลอตเตอรี่หลายใบแล้วครับผม
ครับซื้อไว้กับฝันว่าได้ไปจับกบนะก็มาเชื่อ
โอ้เนาะซื้อไว้ซื้อหกสี่เนี่ยบ่ครับ
ซื้อหกสี่
ฝันว่าได้ไปจับกบ ได้กบอีกครับ
แมนจับ ได้เลยหักขาไปเลย
โอ้อยู่แล้วบ่
ก็เลยมั่นใจว่ายืมหน้าเขาเจ้าขายเอามาซื้อเอามาซื้อซะก่อน
ยืมไปนี่
ว่าแล้วบอกคนข้างบ้านเอฟซีผู้ใดบ่มีหน้าน่ะ
โอ้ โอ้เนาะคือสิ มั่นใจคักสิเนาะบัดนี้เนาะ
มั่นใจอีหลีมั่นใจ
ครับ หกสี่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเก่ามันจะเป็นหกหาเด้ครับถ้าเป็นเลี่ยงนี่
ว่า
มันมันก็บ่เสมอไปเนาะครับ
อ่าอ่านั่นแหละ แต่แกตำนั้นหนึ่งมันบ่ได้หลายหางอีหยังเด็ด
แม่นแม่นหกสี่หกห้าครับ ถ้าเป็นข้องเก่าที่เขียนให้นะครับผมสูตรเก่าสูตรงวดว่างหัน
เออนั่นล่ะถ้าเฮามักไอ้หกสี่เฮาก็แต้มหกหาไว้นำมันก็บ่เสียหายหยังดอก
ครับ แม่น สองหกสี่
ดีกว่า ดีกว่าเป็น ดีกว่าไปหา ป่านหางวาว
แม่นอยู่ดอกครับผม อันนี้
มันได้ก็ได้หลาย
ครับ เน้นเน้นเลยครับพี่น้องเนาะหกสี่หกห้านี่นะเน้นหกสี่ ครับ โอ้ยเว้าหนาวเว้ายาก ครับ
<laughs>
<laughs> เรื่องเว้าเรื่องสั่น
เป้าไปจัดไว้รวด
ครับ
มาแน่นอนล่ะคิดว่าฝันดีสองคืนสดๆเลย
จับกบได้หักขาพร้อมติ
แม่นหักขา
เลข
ไปแล้ว
อยู่ในนี่นั่นครับพี่น้องเนาะ บ่สองตัวกับสามตัวครับผม
นึกตะวันยานี่แหละบ่เบิ่งมันอู้ก็สั่นพี่น้องก็สิได้อยู่
ครับ
ขอให้มาเนาะขอให้มาคือเก่าเด้อพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่ง
ก็ นับเป็นงวดที่สองแล้วนี่เนาะงวดว่างหันกับเขาแล้วครับ เพราะว่าแต่ว่างวดว่างหันบ่ได้ลงครับ
บ่ได้บ่ได้โซ่ก็คิดว่า คือใจใจคิดว่าเลขอีหยังคือสิต่ำแท้น่ะนะ
ครับ
บัดไปไปไปมักสูตรที่สองมันได้เก้ากับแปดก็เลยไปมักตัวพุ่น มาทีมสูตรนี้ซะบัดมาออกสูตรต่ำซะ
แต่ว่าสูตรสูตรสูตรว่างหันก็มีชนกันอยู่ในนี่เห็นบ่ครับ เห็นว่าเมื่อกี้
ครับครับมันก็หกสี่
ชนหกสี่เนาะ โอ้ถึง
อ่าสูตรเก่าสูตรที่ว่าไหบางยานี่ก็มันมันได้แปดกับหก
ถึงได้มั่นใจว่าหกสี่มันชนกัน
แม่นแม่นก็เลยมั่นใจว่าหกสี่ตัวเดียวเลย
ครับ เอาครับพี่น้องเนาะบ่หลายคู่ครับผมพอเส้นหนองคายจัด มาให้เด็ดๆครับผม ครับ ก็ตามที่เพิ่นบอกแล้วครับพี่น้องเนาะเพราะว่าความมั่นใจของแต่ละเซียนเพิ่นเฮ็ดออกมาได้จังซี่ครับผมครับเพื่อไปตรงกับกองสลากคือเก่าครับเพิ่นก็เลยอยากจะให้ทุ่มตัวนี้เด้อครับพี่น้องเนาะครับ เอา สิรบกวนเวลาเหตุงานสำนีเด้อครับผม เพื่อรถเขารถออก ขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายครับผม
ครับครับ
วันที่หนึ่งธันวาคมนี่
ครับครับ
รับโทรศัพท์สายใหม่เลยเด้อครับผม ถ้าออกตัวนี้เนาะ
ครับครับครับ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ปิดปลดหนี้ปลดสินแล้วเด้อไปไปไปมันมัน
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
ครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ทุกเซียนทุกอาจารย์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นคำนวณเลขมาแล้วเพิ่นเห็นว่า สูตรมันเข้าจังซี่ครับผมเพิ่นก็เลยมั่นใจครับพี่น้องเนาะ ครับก็ อย่าดราม่าให้เพิ่นเด้อครับผมว่า ขายหน้ายืมหมู่จังซี่ครับพี่น้องเนาะก็เป็นความมั่นใจของแต่ละเซียนครับผมครับ เอา งวดนี้เด้อครับพี่น้องเลขในตารางครับที่เกามาเชียร์ได้โซ่ให้เบิ่งแล้วครับผม เพิ่นส่งมาให้เพิ่นเฮ็ดได้จังซี่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามาลงครับผม ครับงวดนี้ เป็นเลขในตารางครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมไปสรุปนำกันเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผม พ่อเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ กลับมาครับผม ว่างหันหนึ่งสี่ห้าด้วยครับผม หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดเลขในตารางของเพิ่นแถวบนสุดครับพี่น้องเนาะสอง แถวกลางสองหกห้า แถวล่างสี่ครับผม ครับจะเห็นว่าเป็นเลขสองหกห้าสี่เด้อครับพี่น้องเนาะวิ่งกัน ส่วนเลขวิ่งเพิ่นให้บนหกครับ สามตัวบนสองหกห้าสองหกสี่ครับ บนล่างหกห้าหกสี่เน้นสุดๆหกสี่เด้อครับพี่น้องครับผม ตัดเล่นบนล่างครับพี่น้องเนาะสูตรเด็ดของเพิ่นครับ ผมว่าหันเพิ่นส่งมาให้ก็มาเชียร์เพิ่นเฮ็ดสูตรมาได้หนึ่งสี่ห้าเลยครับพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับหนึ่งธันวาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ